นะครับแต่เป็นบางประเทศนี่มีแต่ตัดอย่างเดียวนะพี่น้องตัดอย่างเดียว คิดยังบ่เป็นมีบางคนเขาเว้าได้ว่าเอ้ยแดกแต่หมาหมาไม่แดกมันคืออะไรนะบ่าวเต้ยพลก็งงว่าเอ้ยคำนี้มันคืออะไรนะครับ อ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนนะครับ พี่น้อง มายืนบงจุดนี่เนาะงามบ่ พี่น้องว่างามบ่จุดนี้นะครับ เอฟ ซี งามบ่ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะหน้าบิ๊กซีห้างอ่าห้างเลยนะ ราชดำริบิ๊กซีราชดำริเนาะบ่าวเต้ยพลก็พูดไม่ถูกนะครับ ถนนราชดำรินะครับ มองไปไกลๆพี่น้องเอ้ยงามเด้อ่อนซ่อนเด้เนาะอ่อนซ่อนเมืองไทยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนความเจริญนะบ่าวเต้ยพลก็บ่เคยขึ้นสะพานจุดนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย บ่เคยขึ้นมาเบิ่งนะว่าสิ อ่ามองไปไกลๆแล้วจะงามปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นจะกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเต้ยพลนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel ครับพี่น้องนะมื้อนี้บ่าวเต้ยพลก็ออกมา อ่านอกสถานที่เนาะพี่น้องนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาเลาะมาหลินมาเที่ยวเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง สิ่งที่มหัศจรรย์เนาะที่ประเทศไทย สร้าง นะครับ บอกได้คำเดียวนะ มีคำหนึ่งนะบ่าวเต้ยพลแบบ อ่าได้ยินแบบคุ้นหูมากนะครับก็คือเขาบอกว่า คนไทยบอกว่า เป็นคนไทยหรือว่า ประเทศไทยไม่อายชาติใดในโลกนะครับคำนี้พี่น้องคนไทยคิดเห็นอย่างไรครับ ในส่วนตัวผมแล้วนะครับก็คือแบบ อ่า มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงนะคนไทยไม่อายชาติใดในโลกอยู่แล้วนะครับ ทำไมถึงคนไทยถึงแบบพูดคำนี้ได้เพราะว่า ดูว่าฝรั่งต่างชาติยังแห่แหนหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่ออยากมาเที่ยวมาสัมผัส ดูเสียงข้างหลังนะครับเสียงพูดนะครับอาจจะเข้ากล้องบ่ได้ผล ไม่ใช่ภาษาไทยเลยนะครับเป็นต่างชาติล้วนๆนะที่เดินจุดนี้ นะครับสุดๆนะ ดูจุดนี้นะคือสะพานลอยนะครับคือขัวนะ เอาง่ายๆก็คือขัวข้ามสะพานลอยนะครับ บ้านบ่าวเต้ยพลเรียกขัวเนาะแต่ประเทศไทยเรียกสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กนั่นเองนะครับ ดูนะฮะ ฝรั่งต่างชาตินะครับเดินข้างล่างเต็มเลย โอ้น่าจะมีความสุขนะครับที่ได้มาเที่ยวมาสัมผัสเมืองไทยเนาะ นะครับดูฟุตบาทนะใหญ่เกือบเข้าถนนนะครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับนี่คือความเป็นจริงที่ประเทศไทย สุดๆนะในมุมมองของบ่าวเต้ยพลว่าสุดๆด้านความพัฒนาด้านความเจริญ นะครับ พิเศษเนาะคลิปนี้พิเศษบ่าวเต้ยพลก็อยากฝากถึงอันคนบ้านบ่าวเต้ยพลเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะคนที่เพิ่นบ่เคยมาสัมผัสบ่เคยมาหลิ้นมาเที่ยวบ่เคยมาประเทศไทย เพิ่นก็สิเคยเห็นแต่ในทีวีในละครในข่าวนะในสื่อโซเชียลเนาะพี่น้อง เพิ่นยังบ่รู้จักว่าเมืองไทยเป็นแนวใดพี่น้องก็อยากให้เบิ่งคลิปนี้ถ้ามาเห็นคลิปของบ่าวเต้ยพลนะก็อยากสิถามว่า นี่คือประเทศไทยนะครับ นะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วคิดเห็นอย่างใดนะครับกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบอกพี่น้องนะครับ ตรงหน้าห้างหน้าตึกก็จะปลูกต้นไม้เนาะปลูกต้นไม้ใส่นะครับคือ คนไทยจะให้ความสำคัญมากๆนะกับ อ่าต้นไม้นะครับเขาจะปลูกนะครับเป็นร่มเงาเย็นนะถ้าลงไปอยู่จุดนั้นจะเย็นมากอากาศดีมากนะครับ อยู่แล้วรู้สึกแบบสบายเนื้อสบายตัวนะเอาจริงๆนะผมนะผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับดูนะครับหน้าตึกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับดูนะครับดูวิ่งไปแล้วนะครับ ก็คือมีมนุษย์ถ้ำมนุษย์เฒ่าบางคนเนาะที่เดินอ่าน่าจะลงมาจากเทือกเขาเหลียนซานหรือเปล่านะครับเขาบอกเขาถามนะเขาตั้งคำถามว่าประเทศไทยมีรถไฟทางด่วนหรือยังนะครับ มีหรือยังนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยยังไม่มีรถไฟทางด่วนเหมือนเขาเลยนะผมเคยได้ยินนะคลิปนี้นะ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยมีรถไฟฟ้ามากี่ปีแล้ว ดูว่ารถไฟฟ้าจุดนี้นะครับจุดนี้รถไฟฟ้ามีกี่สายนะครับมีกี่เส้นทางนะครับ นะครับนี่คือทางรถไฟฟ้าได้พี่น้องนะสองสามสั้นนะ นะพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งความเป็นจริงนะคือถนนนี่ก็ถนนราชดำริตรงด้านหน้าของบ่าวเตยพลนะครับ จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมนะครับ จะเป็นสี่แยกเนาะจุดนี้เนาะ จุดนั่นพี่น้องนะครับจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้ขอพรนะ ดังระดับโลกนะเอาจริงๆนะพี่น้องนะดังระดับโลกเลยนะก็คือแบบ ไม่เชื่อนะอยากให้ไปดูอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นที่เข้าไปอ่าแก้บนหรือว่ามาไหว้มาขอพรซื้อพวงมาลัยไปถวายนะครับคนนี้เข้าไม่หยุดหย่อนเลยนะครับวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยคนนะ นะครับ ศาลท้าวมหาพรหมเนี่ย คนแห่แหนหลั่งไหลกันมากราบมาไหว้คิดดูนะครับ นะ นี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่า สร้างอะไรนะครับคนทั่วโลกนะครับให้ความสนใจให้ความสำคัญอยากมาสัมผัสอยากมาขอพรอยากมากราบมาไหว้ครับเขามีความเชื่อว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนี่ มีมนต์ขลังนะครับสุดยอดนะ ดูนะฮะรถรถเมล์เนาะมีบางคนบอก มีบางคนบอกเออรถเมล์ประเทศไทยเก่านี้ก็เบิ่งดูเอาเนาะพี่น้องเบิ่งเอาดูเอาเนาะความเป็นจริงนะจะมีรถแอร์รถธรรมดานะครับก็เลือกนั่งเลือก ใช้บริการได้นะครับคือแบบ ชีวิตมีทางเลือกนะประเทศไทยเอาจริงๆชีวิตมีทางเลือกนะ ไม่ต้องไปแบบ อะไรมากมายนะครับคือตอนนี้บ่าวเต้ยพลเนี่ยนะครับอยากไปไหนอ่ะสมมุติบ่าวเต้ยพลอยากไปวัดพระแก้วใช่ไหมนะครับบ่าวเต้ยพลสามารถนั่งเรือนะครับตรงข้างหลังบ่าวเต้ยพลจะเป็นคลองแสนแสบนะครับเรานั่งเรือไปลงผ่านฟ้าเราก็ลงอนุสาวรีย์เราก็ไปอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับสนามหลวงหรือวัดพระแก้วนะครับ นะไม่นั้นเราก็นั่งรถเมล์ไปนะครับไม่นั้นเราก็อ่า ไปนั่งใต้ดินก็ได้นะครับจะมีใต้ดินนะครับแต่ว่า ถ้าเป็น บี ที เอส นะบ่าวเต้ยพลก็ไม่รู้จะไปลงสถานีไหนนะถ้า เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ น่าจะไปต่อรถอีกต่อหนึ่งนะ ก็คือแบบความสะดวกสบายเรามีทางเลือกให้ชีวิตเรามากๆเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปพาพี่พาน้องย่างลงไปชมด้านล่างเนาะครับ ลงไปชมด้านล่างนะครับ นี่คือสกายวอล์กนะ เดินเข้าห้างเลย ไม่จำเป็นต้องลงนะ ดูนะครับ เหมือนบางประเทศเนี่ย <laughs> แค่มีสะพานลอยเขาก็เปิดพิธีนะ จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เหมือนผมพูดเลยว่าถ้าประเทศไทยอ่ะ ถ้ามีสะพานลอยจุดไหนแล้วก็ไปเปิดไปทำพิธีเนาะนะครับ ก็คือพอดีเลยว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรนะ วันๆก็ <laughs> พากันเดินทางไปเปิดสะพานลอยไปตัดริบบิ้นนะครับ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ดูนะฮะ วัตถุที่คนไทยสร้างนะ สนิมไม่เกิดนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่มีไฮไลท์นะ อยากให้ดูฝาปิดท่อนะ นะครับ เป็นเหล็กแล้วก็เป็น อ่า เป็นรูป บี ที เอส นะครับ คือทำให้แบบมีมูลค่า ทำให้มี story อ่ะ นี่คือวิธีคิดของคนไทยนะ เอาจริงๆนะครับ ดูนะ เศษขยะมีไหมนะครับ ถนนกับฟุตบาทเท่ากันเลยนะครับ นี่คือเขาเอิ้นว่าต้นอิหยังเนาะ บ้านเบาปเตพ่นเนี่ย บ้านเบาเตพ่นสิเอิ้นว่าต้นตีนเป็ดเด้นี่นะครับ เพิ่นก็มาปลูกใส่ก็คือว่างามพี่น้อง กลางคืนมาเพิ่นก็สิเปิดไฟบัดนี้เพิ่นก็สิเอาไฟแสงสีมาประดับประดาเนาะ นี่คือวิธีการคิดของเพิ่นมาเพิ่มมูลค่าให้เกิด อ่า วิวทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะพี่น้องนะครับ แต่เป็นบางประเทศนี่มีแต่ตัดอย่างเดียวนะพี่น้อง ตัดอย่างเดียว คิดหยังบ่เป็นดอก มีแต่ตัดอย่างเดียว มีแต่คือคือแบบจักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องนะ ก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้อง เว้าบ่เป็นนะ บางประเทศนะครับ คือมีบางคนเขาเว้าได้ว่า เอ้ย แดกแต่หมา หมาไม่แดก มันคืออะไรนะ บอกแต่พูดก็งงว่า เอ้ย คำนี้มันคืออะไรนะครับ อู้ อ่อนซ่อนพี่น้อง อ่อนซ่อนนะครับ ฟุตบาทกับถนนเท่ากันเลยนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องนะครับ คลิปนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแหละ ที่เข้ามารับมาชม เบิ่งเบาแต่พ้นบ่ทิมบ่ปะนะครับ เบิ่งคลิปจนจบ ขอบคุณขอบคุณมากๆครับผมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ อยากดูคลิปต่อไปกดซับนะครับ และมีสิ่งหนึ่งนะครับ เบาแต่พ้นขอนะครับ อ่า กำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับ ก็คือเวลามีโฆษณาเข้านะครับ ฝาก เอฟ ซี อย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่าจุดนั้นมันจะเป็น อ่า กำลังใจอย่างดีเลยนะครับ มา support บ่าวเต้พลนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ่าวเต้พลขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ